นี่ก็เป็นสวนหย่อมข้างบ้านนะครับผม คนแก่มาออกกำลังกายเต็มเลยช่วงเย็นๆ นี่ครับ โอ้โห แล้วนี่ก็คนแก่อีกคนหนึ่ง จูม่า 뭐 해요?
อุดม
ฮะ
อุนโด
운동, 운동. เหนื่อยแล้วป่ะ ไม่ sit up เร็ว กินมาเยอะละ ถึงเวลาลดหุ่นละ หนึ่ง สอง สาม เอามือแตะไว้ ดูครับผม กินได้แต่ต้องออกกำลังกายนะครับ อันนี้ท่าอะไรเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย
ขับเรือสำราญอยู่
<laughs> ขับเรือสำราญ โห
นี่ไงเขาออกแขนเนี่ย
เหรอ
เห็นไหม
แข่งกันกับยายคนนี้นะครับ ดูครับ โอ้โห เกาหลี อายุเจ็ดสิบกว่ายังแข็งแรงนะครับเนี่ยออกกำลังกาย อันนี้แค่ยังไม่ถึงสี่สิบก็เริ่มขี้เกียจแล้ว ดูเขาดิเขาเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดแปดสิบเขายังออกกำลังกายเลยนะ ยก ยกได้กี่ที
สิบ
สิบว่าอะไรแค่สามครั้งเอง
ถามอะไร เมื่อยมาก
โอ้หนึ่งโอ้ <laughs> ถึงไหม สิบทีถึงแล้วเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
เหงื่อออกแล้วนะ
ไม่ออกแล้วเหรอ
ร้อนทั้งหนาวแล้วก็แดดออกเนี่ย
<laughs>
ตกลงเอายังไงวะเนี่ย
ดู ฤดูหนาวหญ้าแห้งตายหมดเลย ดูบริเวณนี้ ลองวิ่งดิ <laughs>
แปลงอันนี้ของบ้านเขา
อันนี้เป็นสวน
เป็นสวนที่ให้เช่าทำไงปลูกผักหน้าร้อน
อืม
ตอนนี้ก็คือ ปลูกไม่ได้มันอากาศเย็น
ขนาด ดินยังเป็นแข็งๆนะเนี่ย
เนี่ย <laughs> ตายแล้วอย่างนี้ เนี่ยเดินประมาณสามก้าวกับแปลงผัก
อืม
หนึ่งสอง สาม อันนี้ให้เช่าทำนะเนี่ย
ล็อกแค่เนี้ย
อันนี้คือให้เช่าทำนะเพราะว่าบ้านเขาไม่มีพื้นที่การทำไร่เนาะนอกจากคนที่เขามีตังค์ อันนี้ก็คือคนที่เขาพักแบบตึกอย่างเงี้ยเขาจะมาเช่าทำ
ดูดิครับแปลงผัก
น่ารัก
ส่วนใหญ่คนที่มาทำก็จะ อยู่ เนี่ยตามเขตอพาร์ตเตอร์แถวๆนี้นะฮะ คนเฒ่าคนแก่ ก็เลยมาปลูกผักยามว่าง ปลูกผักกาดกะหล่ำปี เอาไว้ทำกิมจินะครับ นี่ครับ
อันนี้ก็แปลงผักเหมือนกันแหละ
แปลงผัก
แต่มันยกสูงไง
อืม
คนแก่ เวลาบางทีก้มไม่ไหว เหมือนในนี้เหมือนในการ์ตูนอะเล็กๆอะ
อ่า
เล็กๆ
เดี๋ยวถ้าถึงหน้าร้อนต้องมาปลูกอะไรดีปลูกของไทยอ่ะ ปลูกใบกะเพราป่ะ
ไป ไป
ดูครับ ตอนนี้ยังเป็นหิมะนะครับเนี่ย ดินก็โอ้แข็งมากเลยครับเนี่ย ดูครับ แข็งมาก โอ้ แข็งมาก ถ้าเป็นตอนเช้านี่ จับแรงๆบีบก็ไม่แตกนะมีน้ำค้างเป็นน้ำแข็ง นี่ครับ อินชอน นี่ครับ แล้วก็มาเจอนกตัวเล็กๆ นี่ครับนี่ครับ ฟิวฟิว ดูครับมันไม่กลัวคนเลยอ่ะ มันไม่กลัวคนเลยอ่ะ ดูครับ โอ้หนีแล้วครับ
ปิดเลย
เออซะ <laughs>
นี่คือเก้าอี้ให้นั่งนะเนี่ย
ฮะ นั่งไง เออ ว่าวอย่างนี้ว่าวเด้
สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า